ต่อไปนะคะเป็นนะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะชนิดที่สองแบบที่สามนะคะเขาบอกว่า ถ้า f ต่อเนื่องทุกจุดนะคะ ในช่วงปิด เอ บี นะคะยกเว้นที่จุด x เท่ากับ c นะคะยกเว้นที่จุด x เท่ากับ c นะคะ นั่นหมายความว่าอะไรนะคะนั่นหมายความว่านะคะ ถ้า f ไม่ ต่อเนื่องอ่ะ เขียนลงไปด้วยค่ะเด็กๆเนาะเอาระบุไปเลยค่ะถ้า f ไม่ต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับ c นะคะ ซึ่ง นะคะ c นะคะ ซึ่ง c นะคะอยู่ในช่วงปิด A B นะคะ c อยู่ในช่วงปิด A B หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงตัวนี้ค่ะ นะคะ หรือครูขอลบดีกว่านะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ซึ่ง เขียนให้เหมือนข้างล่างอ่าซึ่ง C มากกว่า A แต่น้อยกว่า B ค่ะ นะคะ เขียนให้ชัดๆไปเลยนะคะถ้า f ไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ c นะคะซึ่ง c มากกว่า a แต่น้อยกว่า b นะคะซึ่งตรงนี้นะคะความหมายก็คือที่ครูเขียนเมื่อกี้เลยว่า c นะคะอยู่บนช่วงปิด เอ บี ค่ะ นะคะ ในกรณีที่ f นะคะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะคะเราจะต้องแบ่งช่วงนะคะเราจะต้องแบ่งช่วงนะคะแบ่งช่วงที่ไหนนะคะแบ่งช่วงที่นะคะ x เท่ากับ c นะคะ อันนี้จะแตกต่างจากชนิดที่หนึ่ง หกจุดหนึ่ง ที่เราเรียนไปนะคะ อันนี้จะแตกต่างจากชนิดที่หนึ่งชนิดที่หนึ่งถ้าเข้ามาพร้อมกันนะคะลบ infinity ถึง infinity เราจะแบ่งส่วนใหญ่เราจะนิยมแบ่งที่ x เท่ากับศูนย์แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะพอฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ c นะคะเราจะต้องแบ่งช่วงที่ x เท่ากับ c นะคะ ต้องแบ่งช่วงที่ x เท่ากับ c ต้อง แบ่ง ช่วง ที่ x เท่ากับ c ค่ะ ตัวนี้นะคะแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะพอแบ่งช่วงที่ x เท่ากับ c นะคะ จากนะคะ integrate fx dx นะคะจาก a ถึง b เราแบ่งช่วงก่อน เราก็จะได้ integrate fx dx นะคะจาก a ถึง c นะคะบวกนะคะ integrate fx dx นะคะจาก c ถึง c ถึง b นะคะ หลังจากนั้นนะคะในแต่ละนะคะ integrate เนี่ยนะคะเราก็เช็คนิดนึงอันนี้ตัวปัญหาคือ c นะคะ อันนี้ตัวปัญหาคือ c นะคะ เราก็ใช้หลักการนะคะของแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองที่เราเรียนมาแล้วนะคะ โดยที่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตัวปัญหาคือ c นะคะ คือขอบเขตบนของการอินทิเกรตนะคะ เรานะคะเปลี่ยนนะคะ หรือเราใช้ลิมิตนะคะ เรา take limit เมื่อ s เข้าใกล้ c ทางซ้ายนะคะ เราก็อินทิเกรตจาก a ถึง s นะคะอ่ะครูก็ขอวงนะคะ ตรงนี้เนาะ เปลี่ยนเป็น s ขอใช้คนละสีนะคะ อันนี้ขอสีนี้นะคะอ่ะเปลี่ยน c เป็น s นะคะ แล้วก็ take limit นะคะ เมื่อ s เข้าใกล้นะคะ c ทางซ้ายค่ะนะคะ c ทางซ้ายหรือ c ทางลบนะคะ ต่อไปนะคะ อินทิกรัลที่สองนะคะ ตัวปัญหาก็คือ c แต่เป็นขอบเขตล่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะ take limit นะคะ เมื่อ c เข้าเมื่อ t เข้าใกล้ c ทางบวกนะคะ แล้วก็นะคะอินทิเกรตจาก t ถึง b fx dx นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะว่าถ้าถ้านะคะอินทิกรัลทั้งสองตัวนี้ลู่เข้านะคะ เราก็จะกล่าวว่าอินทิกรัลโจทย์เนี่ยลู่เข้าด้วยนะคะ แต่ถ้ามีนะคะอินทิกรัลใดอินทิกรัลหนึ่งนะคะลู่ออกนะคะ เราก็จะสรุปนะคะว่านะคะอินทิกรัลที่โจทย์ให้มาเนี่ยลู่ออกด้วยนะคะ